อดีตนักโทษสู่จอมราชันตอนที่ หกสิบห้า ถึงตอนที่ หกสิบหก ตอนแรกนั้นข้ากะจะใช้สิ่งนี้ทำลายเขาได้แล้วเสียอีก แต่ว่าความขัดแย้งระหว่างโจหลีกับเพื่อนร่วมชั้นของเขานั้น เหตุผลนี้ก็อาจจะยังไม่เพียงพอ ด้วยความระมัดระวังของโจหลีนั้นมันยากเกินไปสำหรับพวกเราในตอนนี้ที่จะนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเพื่อสั่นคลอนตำแหน่งราชการระดับสูงของพ่อเขาโจหลีนะมักจะไปที่เจี่ยวฟางอยู่หลายหน หากว่าเราต้องการหาเบาะแสสตรีที่มีนามว่าฟูเซียงนางน่าจะให้คำตอบแก่เราได้ เห็นได้ชัดเลยว่าเพื่อที่จะจัดการกับโจหลีเราไม่ควรวางแผนที่มันซับซ้อนและละเอียดละอ่อนจนเกินไป แผนยิ่งซับซ้อนมากขึ้นเท่าไหร่ ช่องโหว่ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น การคาดเดาผู้คนน่ะเป็นวิธีที่ง่ายและดีที่สุด แต่วิธีนี้ก็อาจจะทำให้ผิดคาดได้ เหมือนกับการคาดเดาการเล่นหมากกระดาน โดยเฉพาะซูไสจู่ที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงและคุ้นเคยกับตำราพิชัยสงคราม พี่ใหญ่ท่านมีความเห็นว่ายังไงบ้างล่ะ เรียบง่ายยิ่งง่ายยิ่งดี อาชญากรรมที่ไม่สร้างร่องรอยเอาไว้คืออาชญากรรมที่หลงไหลในการสังหาร และเราต้องวางแผนไว้แบบนั้น Passion Homicide เป็นประเภทของอาชญากรรมประเภทหนึ่ง ตรงกันข้ามกับการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า นั่นคือไม่มีเจตนาที่จะสังหารผู้อื่น แต่ว่ามีความชื่นชอบที่จะสังหารเหยื่อ ผู้เขานั้นไม่ได้มีความคิดใดๆ ทำไปเพียงเพราะว่าสนุกเท่านั้น ประการแรกเลยนะ อย่าเกี่ยวข้องกับผู้คนมากเกินไป และอย่างที่สองอย่าทำเรื่องให้มันซับซ้อนมากเกินไป ถ้าโจหลี่มีความขัดแย้งกับหยาเหน่ย และบิดาของหยาเหน่ยก็สามารถที่จะต่อกรกับโจซือหลางได้ นี่กล้าที่จะรังแกลูกชายของข้าเหรอ เจ้าไม่พอใจเรื่องไงกัน ท่านพ่อพวกแซ่โจมันรังแกข้า ผายลมอะไรของเจ้ากัน แล้วท่านคิดจะทำเช่นใดกันล่ะ ใจเย็นๆก่อน เรานั้นต้องทำการปลอมตัวแล้วอาศัยจังหวะนี้ในการเอาชนะหยาเหนื่อยโดยตรง นั่นใครกันนะใครทุบตีข้า จากนั้นพวกเราก็รีบหนีออกมา ความคิดของหนิงหยานน่าสนใจมากสำหรับข้า มันจะง่ายขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรอ ความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ได้ผลเราก็อาศัยช่วงเวลาแบบนี้แหละ หยาเหนื่อยน่ะจะเริ่มคิดแล้วว่าใครกันนะที่มีปัญหากับเขา และหลังจากนั้นเขาก็จะนึกขึ้นได้ว่าโจหลี่ไอ้สารเลวนั่นยังไงล่ะ และเขานั้นก็จะไปหาเรื่องกับโจหลี่ และโจหลี่จะไม่มีทางยอมรับมันอย่างแน่นอน แต่นั่นน่ะมันไม่สำคัญหรอก ทุกคนก็มีอิสระที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ความขัดแย้งก็จะค่อยเริ่มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ในเมื่อเจ้าตีข้าข้าก็จะตีเจ้าคืน วิธีนี้น่ะมันไม่เลวใช่ไหมล่ะ แมันก็ไม่เลวนะแล้วท่านไปรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงกันน่ะข้ารู้ว่าใครเป็นศัตรูของโจซือหลางยังไงล่ะนั่นก็คือกรมจัดเก็บภาษีเสนาบดีของกรมจัดเก็บภาษีเขาเป็นหัวหน้าของโจซือหลางนี่นาไม่แปลกใจเลยที่โจซือหลางจากกรมจัดเก็บภาษีวางแผนเรื่องเงินภาษีได้เพราะว่าเขาต้องการที่จะสวมหมวกแทนเจ้านายของเขาเขาจึงต้องการเงินเป็นจำนวนมากนั่นเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในกรมเดียวกันเสนาบดีจึงสามารถจับทางของโจซือหลางได้หนิงหยานนี่เจ้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไงกันน่ะแม่หญิงไฉเหวยจากสำนักเทียนเจียนบอกข้ามาน่ะสิและค่าใช้จ่ายที่ข้าเสียไปลูกอมหวานขาห่านย่างเกี๊ยววายหนึ่งชามซุปลูกชิ้นปลาหนึ่งชามเพียงอาหารเหล่านี้ก็สามารถซื้อข้อมูลที่สำคัญได้แต่ว่าแย่ตรงนางไม่ได้มีเป้าหมายที่จะปกครองสำนักเทียนเจียงนางจึงไม่ค่อยรู้เรื่องภายในเท่าไหร่นักดูเหมือนว่าข้อมูลที่รวบรวมมานั้นไม่เพียงพอที่จะทำแผนอย่างละเอียดได้ข้าขอแนะนำให้ไปที่เจียฟางเพื่อสอบถามข่าวจากฟูเซียงแต่ว่าข้าน่ะทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าข้าไม่เคยไปสถานที่เช่นนั้นเลยข้าก็ไม่สามารถไปได้เช่นกันเพราะว่าข้ายังไม่ได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตของการฝึกฉีเลย ดูข้าสิจะให้ข้าไปอย่างนั้นหรอข้าน่ะไม่รู้อะไรเลยแม้แต่น้อยบทกวีที่เขียนโดยพี่ชายคนโตของเจ้าเป็นที่นิยมอย่างมากในเจียวฟางเลยนะแต่ว่าพี่ชายคนโตของเราน่ะเป็นคนซื่อสัตย์ที่ไม่แม้แต่จะไปเที่ยวสถานที่แบบนั้นหรอกนะ แล้วทำไมไม่ให้เขาลองไปที่เจียวฟางเพื่อสอบถามดูล่ะอย่าได้ยึดติดกับสิ่งต่างๆสิเพราะว่าเขาก็คงไม่ได้คิดที่จะไปทำอะไรเช่นนั้นหรอกนะถูกต้องแล้วข้าคือผู้ชายที่แสนดียังไงล่ะลุงสองปฏิเสธที่จะไปเจียวฟางซีเว้นแต่ว่าสถานที่แห่งนั้นจะมีตำราให้อ่านจริงๆแล้วก็เป็นเพราะเหตุผลอื่นแล้วนะซูไสจู่ปฏิเสธที่จะไปเจียวฟางเพราะว่าเขาเป็นนักปราชญ์ใส่ใจในภาพลักษณ์ของตนจริงๆแล้วก็เป็นเพราะว่าเหตุผลอื่นเช่นกันซูเสียนปฏิเสธที่จะไปเจียวฟางเพราะว่าเขาไม่เคยไปฟังเพลงในสถานที่แห่งนั้นเลยจริงแล้วก็เป็นเหตุผลอื่นบรรยากาศในตอนนี้เรียกได้ว่าอึมครึมสุดๆ ภายในเมืองชั้นในนั้นยังคงมีกฎอัยการศึกต่างจากเมืองชั้นนอกเมืองชั้นในเต็มไปด้วยเหล่าคนชนชั้นสูงเพื่อความปลอดภัยของผู้คนภายในเมืองชั้นในตอนกลางคืนจึงปราศจากผู้คนอย่างที่รู้กันว่าเจียวฟางนั้นจะเปิดในตอนกลางคืนนั่นหมายความว่าการไปที่เจียวฟางไม่ใช่เพียงแค่เพื่อไปสอบหาข่าวเท่านั้นแต่หมายถึงว่าการที่พาตัวเองไปยังสถานที่แห่งนั้นหากว่าเป็นชายหนุ่มการไปที่เจียวฟางแล้วจะต้องเจอเหล่าสตรีที่สวยงามผู้ใดล่ะจะอดใจไหวดังนั้นใครก็ตามแต่ที่จะต้องไปเจียวฟางก็อย่างหวังว่าจะรอดกลับมาได้และนั่นก็แหละชายสามคนนี้คือผู้ที่จะต้องไปเจียวฟาง หนึ่ง สุภาพบุรุษผู้ซื่อสัตย์ซูไสจู่ อย่าเอาตัวเองไปแขวนที่ตะขอแบบนั้นสิซูเสียนข้าก็มีภรรยาสุดที่รักของข้าแล้วซูผิงสี่แม้ว่าจะมีเหตุผลใดๆก็ตามแต่แต่ว่าที่แห่งนั้นก็ยังมีโสเภณีความเป็นจริงข้อนี้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ท่านพ่อจะไปกับข้าหรือเปล่าให้ข้าได้แม่นางคนนี้ในวันนี้และพรุ่งนี้จะเป็นของท่านนะไปให้พ้นซะข้าจะเป็นคนแรกเองทุกคนถอยกลับไปเถอะข้าจะอยู่ที่นี่คนเดียวเอง เรื่องเจียวฟางในตอนนี้เอาไว้ก่อน เรามีเรื่องที่ต้องสืบให้มากกว่านี้ นอกจากนี้ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเราจะมีข่าวดีจากเจียวฟางไหม พวกเราจะไปรวบรวมข้อมูลกันในวันมะรืน หากว่ายังไม่มีอะไรเพิ่มเติม เราจะพิจารณาไปที่เจียวฟางกัน และข้านั้นจะเป็นคนเสียสละไปที่เจียวฟางเอง ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัดจบประมาณนี้ก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วย จากที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะวางมังงะตามที่ได้ประกาศไปนะครับ แต่ถึงเวลาแล้วมันทำได้ไม่ทันจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าโอ้โหมังงะเยอะเหลือเกิน แล้วผมต้องรีบตุนให้ได้สักสิบคลิปก่อนที่ผมจะเดินทางนะครับ และต้องเผื่อเวลากลับมาอีกนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยถ้าช่วงนี้มันมาขาดขาดเกินๆนะครับ เพราะว่าต้องดองมังงะล่วงหน้าเยอะจริงๆครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหายไปโดยที่ทุกคนคิดถึงกันพอดี ผมก็พยายามที่จะไม่ให้หายไปไหนนะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ